สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงประมาณบ่ายสองเนาะค่ะ จะออกไปหากับข้าวกินค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน ดูเวลา ดูเวลา เอ้า บ่ายสองแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลย ไปเบิ่งว่าสิได้หยังกินเนาะค่ะแต่ตั้งใจอยากจะกิน กินข้าว ไปดูว่าที่ตลาดมีอะไรกิน แล้วจะว่าไปซื้อของใช้ด้วย วันนี้เดือนนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย ออกจากซอยในบ้านเหรอคะจะรอฟรีเลนค่ะพี่น้องตามไปดูว่าจะได้อะไรกิน อ้าว รถตู้ลาก โอ้โหอยู่ พี ซี เอ ไปดูว่าจะได้อะไรกินเที่ยง ตอนบ่ายสองจ้ะ รอชมนะคะ ว่าจะได้อะไรกินตอนเที่ยงจ้า แดดเปรี้ยงมาก แต่เมื่อ เมื่อคืนตอนสักประมาณตีห้าฝนตกนะ ฝนตกลงมาพอเช้าเนี่ย พอเช้ามาก็อากาศเย็นๆหน่อย เสร็จแล้วก็ตอนเที่ยงก็เปรี้ยงๆแบบนี้ค่ะ อากาศแบบนี้น่าจะมีฝนอยู่นะ ตอนเย็นแต่ก็ไม่แน่นอนอีกแหละ เออ เดี๋ยวรอ ไปดูกันค่ะว่าจะได้อะไรกิน มื้อเที่ยงตอนบ่ายสองจ้า ข้าวมันไก่ต้มน้ำจิ้มอืม จานเบ้อเร่อจานเบ้อเร่อเลย เยอะมาก กินหมดบ่ล่ะพี่น้อง น้ำจิ้มน่ากินมาก เยอะมาก น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อย น้ำซุปก็ใช้ได้ทีเดียวค่ะ เขาให้เยอะมาก จานหนึ่งเนี่ย ห้าสิบบาทเองนะนี่ ให้เยอะ ข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ต้มเนาะ ให้เยอะ น้ำจิ้มก็ให้เยอะเต็มถ้วยเลย ด้วยความหิวเนาะ หิว ไปกินข้าวเที่ยงพี่น้อง บ่ายสองกินข้าวเที่ยง มันสิบ่หิวได้จั่งใดล่ะ <laughs> ก็เลยต้องนั่นล่ะ พี่น้องเอ๋ย มันจะเหลือหรือ แล้วพี่น้องมาเบิ่งเด้อว่าตอนท้ายสิเหลือส่ำใด บ่อยากสิเว้าเลยว่า โอ้ เกือบหมดจานพู้นล่ะ มันแซ่บค่ะ มันแซ่บ อืม พิกัดอยู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองเด้อค่ะ พี่น้องมา พี่น้องมาลองกินได้เด้อค่ะ มีหลายเมนูค่ะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วก็มีหลายเลยแหละ เมนู อืม ข้าวหมูแดง หรือว่า โอ๊ย จำบ่ได้ค่ะ มีหลาย แต่ว่า เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวก็มีเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี เป็นร้านอยู่หน้าตลาดเลยค่ะ อยู่หน้าตลาดอำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองค่ะ ก็เคยมากิน โดนโดนได้มากินค่ะ แต่ก่อนเฮ็ดงานเนี่ยก็บ่ค่อยได้มากินตอนช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ เอ่อ ว่างจากงานเนาะค่ะ ก็มากินได้เนาะค่ะ ถ้ามาช่วงเที่ยงนี่คนสิหลายค่ะ บ่มีหม้องนั่งพู้นล่ะ แต่ว่ามาช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายบ่ายจั่งซี้ก็คนน้อยลงก็สิแบบนั่งแบบชิลชิลสบายสบายแบบนี้ล่ะค่ะ คนน้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ การันตีว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องอิสานบ้านดงบังแหน่เด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ สิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปดีดีให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งในคลิปต่อต่อไปเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ